เลขบนเลขบนนะ
ค่ะ
861 16 86 761
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จำไม่ได้นะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหาที่จดก่อนอย่าเพิ่งพูดไปยาว มันจำไม่ได้ เออฉันพูดจำไม่ได้อยู่ดี ต้องพูดทีละตัว จะได้เขียนไว้แม่ หาปากกาสมุดก่อน อัดคลิปอยู่ อัดคลิปถ่ายทำคลิปอยู่ ก็อยู่หน้านี่แหละ
ค่ะ
มันก็เลยว่างอยู่ หาเนี่ยไม่มีนะทีนี้ <laughs> ค่ะแม่ตัวไหนนะทีนี้
เลขสามตัวก็คือ81 861ใช่ไหมอ่ะ
861 ใช่ไหม
เสร็จแล้วก็86 761 261แค่นั้นน่ะคุณแดง
อย่าเพิ่งพูดไปแม่ให้เขียนได้ก่อน ตัวไหนคะ ตัวไหน
861
861ค่ะ พูดเป็นจังหวะค่ะ
761
761ค่ะ
261
261ค่ะ
แล้วก็86แล้วก็16สองตัวแค่นั้นแหละ
86 16ค่ะ
ค่ะอันนี้คือบนนะคุณแดง
ค่ะบนนะ
ถ้าเลขล่างนี้ชัวร์เลยนะที่ให้ไปเมื่อวานนี้นั่นคือเลขล่าง
ตัวไหนนะแม่ฮะตัวไหนล่าง
ในวันนั้น ดีมี96 93 63เนี่ย
ฮะ 96
93 63ค่ะ
9 3 6 3
อันนั้นล่าง
ค่ะ ตัวนี้นะคะ96 93 63
ค่ะค่ะ
ข้างบนนี่861 761 261
ค่ะ
86ก็16นะคะแม่
นั่นแหละลูกเลขมาหกไงวันนี้
โอ้ยข้างล่าง
ไอ้หกนี่ก็อยู่กลางไงหกนี่จะอยู่กลาง
โอ้ ค่ะ
หกนี่จะอยู่หลักหน่วยหลักสิบใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
นี่แหละนี่จะเป็นอย่างนี้แหละ หกนี่จะอยู่หลักสิบไงที่ผ่านมานะ
ค่ะ
แต่แปดนี่
61
แปดนี่มาอยู่ข้างหลังมากกว่า อยู่หลักร้อยมากกว่า
86 86 68แล้วก็1661นะแม่นะ
แปดกับเจ็ดนี่จะอยู่มันคือเลขพวกนี้มันไม่เด่นมันไม่ออกมาข้างนอกไง ถ้าลบอันไหนมาก่อนมันจะเด่นไงอย่างถ้าสมมุติว่ามาเด่นเจ็ดอย่างนี้มันเขาจะขึ้นมาก่อนเลยไงที่แม่บอกว่าถ้าเจ็ดมางวดนี้นะเจ็ดจะอยู่หลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแม่ไม่เห็นเจ็ดไง
อืม
แม่ไม่เห็นเจ็ดไง
วันนี้หรือแม่ไม่เห็นเจ็ด
งวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนะแต่มาเห็นอยู่เลขล่างไงมันมาเห็น
วันที่แล้ว อ้าว อ๋อ
พอมารวมกันหมดแล้วมันมาเห็น70 75อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ทีนี้ถ้าพูดถึงถ้าเราเอาท่านลบขึ้นมาเนี่ยมัน
อืม
เจ็ดมันไม่มานะถ้าเจ็ดมาก่อนก็คือเจ็ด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 เดินเดินอยู่ตรงกลางเลยไงอยู่หลักสิบเลยไง มันจะเป็นอย่างนั้นตลอด
วันนี้แม่เห็นอะไรวันนี้แม่เห็นอะไรคะ
ถ้า 61นี่แหละ อันเลยมากที่แม่เห็นนี่ไม่ใช่เห็นว่าตัวนี้นะแต่แม่เห็นอยู่ข้างล่างไงไม่เห็นเลขล่างที่ให้ไปน่ะ คือ963อะนะ
อืม963 สามตัวนี้เนาะ
963 ทีนี้มาคำนวณเอ๊ะเลขนี้ตัวนี้มันอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ่ะ แม่ก็เลยมาคำนวณอีกใหม่มาคำนวณอีกใหม่ จากสถิติที่มันออกมาแล้วนะมันจะเป็น861ก็มี761ก็มี นะคนนี้
ค่ะ
แม่ก็เลยมั่นใจไงเพราะเลขมันมาหนึ่งไงเลขมันมาหนึ่ง
มาหนึ่งบนเหรอแม่
มาหนึ่งบนน่ะ มาหนึ่งบนเสร็จแล้ว จาก10เนี่ยลบลงมามันจะเหลือ6ไงคุณแดง
อืมค่ะ
10เนี่ยเราเอา7ลบมันจะเหลือ6ไง
เจ็ดลูก
คุณแดงไม่เข้าใจหรอกแม่ก็อธิบายไม่ถูก
ใช่ใช่เจ๊แดงเอาแต่ตัวจับคู่อย่างเดียว
เมื่อคืนมันได้ 8 2ตัวไงคุณแดง
<laughs>
ได้ 8 2ตัวทั้งนั้นเลย8คือเป็น16ไง
อืม
ที่แม่ทำมาสามงวดที่มันออกมา16แล้วมันมา8ทั้ง2ตัวทุกครั้งเลย
อืม โอ
แม่ไปคำนว้ณดูที่มันออกมาแล้วเนี่ย275เนี่ย725กับ70ล่างเนี่ยมันตัวเดียวกันเลยกับงวดนี้นะ มันก็ได้8 2ตัวไงนะคุณแดง
ค่ะ
มันได้8 2ตัวมันเป็น16ไง
อืม
มันเลยออก 2 2 6 2 6 6 1ไงนั่นออก261ทีนี้แม่มาทำดูไอ้เลข037แล้วก็95ล่างเนี่ยมันก็ตัวเดียวกันไง
อืม
ตัวเดียวกันเสร็จแล้วแม่มาลบดูมันก็ได้8 8 2ตัวนะคะคุณแดง มันตัวเดียวกัน
อืม
นี่เลยอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะคุณแดงอันนี้ก็เหมือนกันตัวเดียวกัน
อืม
มันก็ได้8 8 2ตัว ก็เป็น 16ไง
อืม
ทีนี้ 8 8 2ตัวเป็น7ได้เป็น8ได้ไง
อืม อ๋อ
เป็น 2ได้ค่ะเป็น7 8 2ตัวเลยจะเป็น7ได้เป็น8ได้เป็น2ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ก็เลยจับมาใส่หลักร้อยไงครับคุณแดง
ค่ะอ๋อ
จะเป็นอย่างนั้น
เป็นหลักร้อย
คุณแดงที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยพลาดเลยนะไม่เคยพลาดสักงวดเลยที่ผ่านมา
อย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณแม่ จะได้อย่างนี้เลย
ไม่เลยแต่ตัวเดียวเนี่ยมันชัวร์นะแต่2ตัวมันก็แต่3ตัวเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณแดงหลายๆงวดเจอแต่ว่า
ค่ะ
ไอ้แต่159นั้นตรงเพ่งเลยนะ แต่ทีนี้ไอ้งวดโอ้ยมันเข้าตลอดแต่ไม่จับใส่ไม่เป็น7
อืม
759ก็ตลอดเลย7ใส่ไม่เป็นแม่ก็ได้7กับ5แม่ก็ได้7 กับ5กับ9แต่แม่จับใส่ไม่เป็นไม่ไปซื้อแต่2ตัวแล้วก็ไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคุณแดงไม่ค่อยจับนะถ้าพูดถึงจับจากคนอื่นแม่ก็ได้ทุกงวดนั่นแหละแต่ว่า
อืม อืม อื
ไม่จับไงแม่วิ่งอย่างเดียวไม่ค่อยสนใจนี่แหละที่มาออกรายการนี่แหละที่แม่บอกนะเพราะแม่เลยคงคำนวณดู ปกติแม่อยู่คนเดียวนี่แม่ก็ไม่ค่อยได้สนใจกับเลขสามตัวสองตัวนะแม่จะวิ่งคือแม่ชอบวิ่งนะคะคนเดียวมันได้ชัวร์
อืม อ๋องวดนี้ถ้าแม่วิ่งวิ่งตัวไหนนะ
ๆแม่วิ่งหกอ่ะวันนี้ก็หนึ่ง
วิ่ง วิ่งหกเนาะวิ่งวิ่งหกบนเนาะ
วิ่งหกกับหนึ่งค่ะ
หก อืม วิ่งหก
ไม่ชอบวิ่ง
วิ่งหกกับหนึ่ง
ไม่วิ่งตัวละพันสองพันไม่ก็ได้เงินใช้แล้วไม่ได้ที
บนล่างใช่ไหมแม่หกกับหนึ่งนี่วิ่งบนล่างไหม
มาหาบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวเนาะ อ๋อ
หกนี่ล่างนะหกล่างล่างด้วยนะ
หกเล่นล่างด้วยค่ะ
หกนี่ล่างที่หนึ่งใช่ไหม
เก้าเก้าเก้าหกสามสามตัวนี้มาเนาะแม่เนาะสลับเอา
นั่นแหละมันมาเลขล่างนะไอ้พวกเนี้ย
สลับเอา อืม
แม่จะโทรบอกคนที่เขาโทรมาขอแม่ก่อนเนอะแม่สงสารเขาไม่อยากให้เขาได้
คนเมื่อวานนี้โทรหาแม่ไหม
เมื่อวานเขาโทรมาโอ้เขานิสัยดีมากเลย
ค่ะ
เขานิสัยดีมากคนเมื่อวานนี้
ค่ะ
นิสัยดีพูดจาดีค่ะไม่ชอบชอบคนที่พูดจาดีนะคนแดงไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่ดูการพูดจาแล้วอย่างแม่ดูคุณแดงนี่แหละคุณแดงจะรวยไปข้างหน้าไง
ใช่ สาธุค่ะ
เขาไม่มองเห็นภาพไม่มองเห็นภาพไงคุณแดง
สาธุค่ะแม่
คุณแดงมีแต่เจริญขึ้น
ขอให้เข้ามาเถอะ
ไม่ดูไม่รู้นะ
ขอให้เข้ามามันออกไปหลายงวดช่วงนี้เงินออกแม่ออกในทุกทางเลย
เหรอคะ
ออกง่ายในทุกทางเลยแม่ทำไงดี
อะไรนะคะ
เงินออกออกเลยช่วงนี้เงินออก
คุณแดงไม่บรรยะบรรยังไงฮะคุณแดงทำทุกอย่างครวดเลย
ใช่ ใช่ใช่
ครวดเลยเสร็จแล้วรายได้ของเราเนี่ยมันได้มาก็จริงแต่มันก็ออกไปมากนะคะคุณแดง
ใช่แม่ออกไปรายได้เข้ามาออกหมดเลย
ออกหมดเลยทีนี้ถ้าคุณแดง ได้มันก็ไม่คุ้มเสียเสร็จแล้วคุณแดงค่อยๆไหมค่อยๆจะดีกว่าไหมแม่ว่าไม่ให้เหตุผลนะจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ
อืมใช่ ใช่
คือไม่เห็นคุณแดงพรวดพรวดแล้วก็แต่คุณมีเงินเขาก็ทำได้เนาะอย่างแม่มันทำไม่ได้หรอกแต่คุณแดงทำได้ก็ไม่ว่ากันครีมนี่ชุดเท่าไหร่นะคะคุณแดง
ค่ะ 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 ชุดละ1,300ค่ะ
1,300นี่ทั้งใบหน้าด้วยอะไรนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะกลางคืนลบรอยริ้วรอยก็กลางวันบำรุงผิวหน้าแล้วก็สบู่ปรับสภาพหน้าให้สวยใส
นะ อืม แล้วไอ้ และยาเนี่ยแหละค่ะแก้โรคกระดูกนี่แหละค่ะ
ค่ะแก้กระดูกโดยตรงยาเนี่ยถ้าปวดเส้นนี้จะไม่หายแม่ ก็แก้กระดูกแล้วก็เกาต์แก้ปวดปวดหายเลยแม่ รับประกันเพราะว่าคนอยู่บ้านนี้เขากินกัน
ฮะ ค่ะนั่นแหละคนข้างบ้านเขาเป็นเยอะแต่พูดเขาจะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้
คนที่ปวดน่ะเชื่อแต่ญาติพี่น้องเขาจะไม่เชื่อนะแม่
เป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็กินยาหมออะไรพันนี้นะแม่ขี้เกียจพูดแต่แม่ไม่เป็นอะไรหรอกแม่ก็
<laughs> คนที่ปวดอยากจะหายเชื่อลองเขาอยากจะลองหมดแต่ญาติพี่น้องนี่ก็จะบอกว่ายาไหนก็เหมือนกันนะยาไหนเดี๋ยวเขาหลอกขายกับประมาณนี้แหละ
ทำ อืม อืมประมาณในชุดเท่าไหร่ฮะยาน
คือ 550ขายตามราคาหน้ากล่องเลยแม่เราก็ไม่ได้เอาค่าส่งไม่ได้เอาค่ากล่องด้วยแม่ขายตามราคาหน้ากล่องเลย
ก็ถามดูฮะเผื่อคนเรา
อ๋อเพราะว่า เราเอากำไรน้อยแต่เพราะเราสงสารคนป่วยแม่ เรากำไรน้อย
เพราะคนมาหาแม่เยอะไงแม่อาจจะบอกเขาอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ ถ้ากระดูกถ้าเกาหนีได้ผลแน่นอนแม่เพราะว่าคนที่บ้านกินหลายคนแล้ว
เดี๋ยวต่อไปแม่จะขอเป็นตัวแทน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้แม่
จะให้มันก่อนแม่ก็ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครแม่ปิดร้านตลอดปิดบ้านนะแม่มีแบบ
อืม
สมาธิแม่ไม่ค่อยอยากยุ่งนะเรื่องนี้
ใช่ใช่อยู่สงบนะแม่
ทีนี้ที่แม่โทรมานี่ไม่เห็นคุณวุ่นวายไม่เห็นคุณเอาเลขคนนั้นคนนี้ไม่เห็นเอาตายตายคุณแดงนี่ไม่ไหว
เจ๊แดงซื้อหมดทุกเจ้า <laughs> เชื่ออืมอุ้ยเหมือนมันจะมาเลยพูดถึงเรื่องหวยเนี่ย
ไม่เห็นคุณแดงโอ้ตายตายได้ใหญ่นี่ซื้อทุกอย่าง
อืม ต้นไหนมันจะอยู่มือ
เอาแค่นี้ละค่ะคุณแดงเงินจะ
ค่ะ
ค่ะค่ะแค่นี้ละค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโชคดีนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ เอาท่านผู้ชม บ่ต้องสาธยายมากเนาะค่ะเบิ่งให้แชร์ไว้นี่ท่านผู้ชมจดไว้แล้วก็แคปหน้าจอไว้แล้วล่ะตามที่เห็นนี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ หวยแม่ชี หวยแม่ชีวัน ยังบ่ทันเขียนงวดให้หั้นสิว่าวันไหนหั้นสิว่าโอ้ยวันไหนก็วันนี้ล่ะ แม่ชีวันเนาะค่ะเนาะ หวยแม่ชีวัน แม่ชี แม่ชีวัน งวด16 มีนา 65เอาเขียนให้ค่ะ หวยแม่ชีวันงวด16มีนาอ่ะท่านผู้ชมลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ